สมาคมผู้ประกอบการระบบรักษาความปลอดภัยไทยจัดสัมมนาเรื่องปัญญาประดิษฐ์ในการประยุกต์ใช้งานด้านความปลอดภัยณศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคในงาน SecureTech Thailand สองพันยี่สิบสี่ นายทวีชัยหยางนายกสมาคมผู้ประกอบการระบบรักษาความปลอดภัยได้จัดงานสัมมนาปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ในการประยุกต์ใช้ในงานในด้านความปลอดภัยภายในงาน SecureTech Thailand สองพันยี่สิบสี่ โดยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธี มีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ความรู้ด้านเทคโนโลยีระบบรักษาความปลอดภัยร่วมกับการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ประยุกต์ใช้ในหน่วยงานรักษาความปลอดภัยเพื่อกระตุ้นให้ผู้ประกอบการในไทยให้ความสำคัญเรื่องการพัฒนาเทคโนโลยีให้เหมาะสมกับผู้ใช้งาน พร้อมกันนี้สมาคม ที เอส เอ ได้มอบรางวัลเกียรติยศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้แก่บุคคลคณะบุคคลและองค์กรที่ร่วมขับเคลื่อนระบบรักษาความปลอดภัยทั้งในประเทศไทยและระดับสากล รวมไปถึงธุรกิจบริการระบบรักษาความปลอดภัยเพื่อเชิดชูเกียรติและสร้างขวัญกำลังใจในการพัฒนาเทคโนโลยีและการบริการเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับสังคมไทย
แต่ว่าแต่ละองค์กรเนี่ยก็จะต้องไปศึกษา ว่าการที่จะประยุกต์ใช้เพื่อภารกิจของตัวเองให้ได้มีประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยก็คงจะต้องได้รับทั้งความรู้และก็การฝึกทักษะให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาบ้างนะครับ สิ่งสำคัญก็คือว่าทุกองค์กรเนี่ยหยุดเรียนรู้ไม่ได้ เพราะว่าการพัฒนาทางด้านนี้รวดเร็วมากครับ
เอ ไอ อาจจะช่วยสังคมช่วยชีวิตเราเยอะ แต่ว่าคือตอนนี้จริงๆแค่เริ่มต้น เพราะคิดนะต่อไปอ่ะน่าจะยาวและจะพัฒนาต่อไปตลอด